ถ้าเกิดซันจิมานามิจะชวนเล่นอะไร ซันจิคลอดแล้ว ดีใจ ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะครับ อยู่บนรถแล้ว นี่ วันนี้ซันจิคลอดวันนี้วันนี้ที่เท่าไหร่
ยี่สิบสามแม่
ยี่สิบสาม
วันปียะด้วย
กำหนดคลอดยี่สิบสามพอดีไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบห้าแต่น่าจะคลอดวันนี้
น่าจะ
ยี่สิบสามตุลา สองห้าหกหก สองพันยี่สิบสามโอเค ซันจิจะคลอดแล้ววันนี้ นี่ ซื้อกาแฟมา
เอาว่าน่าจะเป็น
ข้าวหมก
กินน้ำมะพร้าว กินน้ำมะพร้าวเข้าไป
เออ เมื่อวานพี่ซื้อน้ำมะพร้าวมาแล้วน้องไปไปกินน้ำมะพร้าวเขาให้
ใช่
ตกค่ำปุ๊บออกอาการเลย เดี๋ยวเจอกันเจ้าเด็ก
น้ำปลา
อันนี้นั่งรออยู่หน้าห้อง
มีพริก
นี่ออกมาได้แป๊บหนึ่ง
มีพริกเผ็ด
กินข้าวก่อนลูก
หน่อไม้ไม่แปรงฟันเลย
นี่มาเฝ้าห้องหน้า เพิ่งไปรับมาเมื่อกี้ นี่ พ่อ แม่น้องพิงค์น้องเพชร นี่ สองทุ่มสามห้านะครับ มดลูกเปิดสามเซนตอนนี้เปิดสามเซนไหมมดลูก นามิแล้วก่อน ดู นี่เหรอพี่เจ้าซันจิฮะเจ้าคลานอยู่เนี่ย ทำเหมือนแรบบิท เดี๋ยวก็ได้แรบบิทกันทั้งคู่อ่ะ พอคนนู้นเกิดอ่ะเดี๋ยวได้แรบบิทกันทั้งคู่อ่ะ คุณยาย คุณย่ากลับไปแล้ว นี่นี่นี่เฮ้ยเข้าไปทำไม นี่ นอนรอตอนนี้เปิดสี่เซนแล้ว นะ เดี๋ยวได้มีน้องแล้วซันจิมาแล้ว นอนรอนะห้องคลอดครับ นี่ เล่าเรื่องให้ฟังใหญ่แล้วเจ้าเด็ก วันนี้ ยี่สิบสี่ตุลาแล้ว นี่มานั่งรออีกวันหนึ่งแล้วครับ เมื่อคืนไปไปมายังไม่คลอดแต่ว่าเมื่อกี้โดนเร่งแล้วแล้วก็โดนเจาะน้ำค่ำ กินกาแฟก่อน ไอ้เจ้าเด็ก เพิ่งมาเปลี่ยนเวรเมื่อกี้ คุณยายกับ ป้าโจ เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นอนนี่เมื่อคืนอ่ารออยู่หลายชั่วโมงแล้วนะครับ
มาแล้ว
รอแต่ตอนนี้ตอนนี้ ตอนบ่ายเดี๋ยวก็จะเย็นอีกแล้วเนี่ย อะไรอ่ะลูก เล่นหูทำไมไม่เอา ไม่เอาไม่เล่นหู เล่นทำไม เจ็บนะน่ะเจ็บนะไม่เอา โอ้ย ถ้าเกิดซันจิมานามิจะชวนเล่นอะไร
เล่นผม
เล่นเล่นอะไรกับซันจิ
เล่นแบบกัน
น้องกำลังคลอดอยู่ มาม่ากำลังคลอดน้องอยู่เดี๋ยวดึงผมทำไมไม่เอาเจ็บ เล่นอะไรกับน้อง
อ๋อเล่นของเล่น
ของเล่นอะไร ของเล่นอะไร
ของเล่นนั่น ของเล่นจงนามิ ป๊าป๊านี่ วนป๊อป
นู่นน่ะป้าโจมาแล้ว เอานนป้าโจกับคุณ คุณยาย แล้วก็ป้าเก๋ก็มาหน่อยไป พี่เก๋เรียบ จีมาแล้ว แกที่เขาส่งข้อความมาคือห้าโมงสามแปดแต่ว่า ดีใจจังเลย ซันจิคลอดแล้วดีใจเปล่า ดีใจเหรอ ไปไปหาซันจิกัน ก็ได้ข่าวว่าปลอดภัยทั้งคู่นะครับทั้งแม่ทั้งลูกเดี๋ยวเราไปกัน เจ้าเด็กเพิ่งล้างจานเสร็จแล้วก็อาบน้ำเสร็จพอดี ดูแล้วก่อน เออ อะไรของเด็กเนี่ย ขณะที่กำลังรอเจอซันจิ ดูเจ้าคนนี้ก่อน รอเจอน้องเหรอเนี่ยฮะอย่างนี้ อืม นี่คลอดเสร็จแล้ว ไงบ้างอะ เจ็บไหม ปลอดภัยก็ดีแล้ว นี่ ช่วยล้างจานด้วยนะวันนี้อย่าเล่นไปนะ
ก่อนรอก่อน
หอมมาม่าหน่อยเร็วหอมมาม่าก่อน
เรียกมาม่าหอมแล้ว
หอมเยอะเหรอ เด็กเอ่อเดี๋ยวเขาพาตามมาทีหลัง ไหนหอมแก้มมาม่าหน่อยเร็วหอมแก้มมาม่าหน่อยจี
เรียกมาม่าหอมแล้ว
เอาให้มาม่าหอมแล้ว
มาม่า อันนี้ดูอะไร
ป้าชื่อ
เออมาเร็ว
อ่ะดูป้ายข้อมือก่อนค่ะถูกต้องไหม
ดูให้ดีก่อนน้อง
ใช่อ่ะถูกไหมทั้งสองป้ายคะ อีกป้ายหนึ่ง นมนะแล้วก็ลุกขึ้นนั่งกินข้าวนะคะไม่นอนกินนะ
มันจะจิ้มไปด้วยอ่ะ
โอ้ร้องแล้วเหรอ
อืม
อยากเล่นน้ำของใครอ่ะ
อืม
นี่ของใคร
ซันจิ
น้องยัง
อย่างนี้นี่ซันจิมาแล้ว
นักวานามินะสามพันจี้นะ สามพันจี้นักวานามิ นามิสามพันอาทิตย์นี่ มาสิบล้าน
อืมซันจิน้อย
โอ้กินเป็นเลยเนาะ พูดมาเร็วเด็กแล้ว โอ้ แม่มึกเลือกเลือกเลย กิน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 
ดีใจเปล่าได้น้อง
ถ่ายรูป
ถ่ายด้วยมัน
ดีใจเปล่าได้น้อง อืมมีน้องแล้ว
จับดูไหมจับน้องดูไหม จับน้องดู น้องผู้หญิงผู้ชาย
น้องผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เนี่ยออกมาจากพุงแล้ว
ตามลูกเร็วเลยพูดน้องผู้หญิงผู้ชาย
ออกมาจากพุงแล้ว
ไหนด้วยจู ผู้ชาย
เจ้านามิ ดูอะไรนี่นะ เจ้านามิ ดูนี่อะไร นี่อะไร นี่ นี่อะไรเจ้านามิ นี่นามิ บอกน้องเร็ว บอกโทจิเร็วกำลังไปรับนะ
น้องรักไปแล้วนะ
นี่ กำลังไปรับนะโทจิ ฝนตกข้างนอกให้ถึงหน้าโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยววนรถเข้าไปด้านหลัง
นามิรักน้องไหม
ฝนตกหนัก
รักน้องไหมคะ
รักน้อง
อ๋อ
น้องชื่ออะไรนะ
ฝนตกหนักกันเนี่ย
น้องชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวน้องช่วยอะไรน้องช่วยอะไรดิ
<laughs> ชื่อซันจิอยู่เลย เอ้า
มีน้ำอยู่
ตอนนี้มาถึงแล้ว
บ้านนี้
เดี๋ยวไป
จำป้าหมด
พาโทจิกลับบ้านกัน
น้องหมดไม่ได้จ้ะ
เออป้าหมดไม่ได้ซัก
ทำหมดไม่ได้จ้ะโอ้ยจะหมาไหนอ่ะ
หลับปุ๋ยเลยเจ้าโทจิ อืม อืม ไป ไปกัน นี่ ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะครับ อยู่บนรถแล้ว มีน้อย
เหมือนน้ำนี่เลย เหมือนแบบเด้อะ เหมือนเกิน
นี่กลับมาแล้วถึงบ้านแล้วถึงร้าน แวะมากินข้าวที่ร้านก่อน อืมเอาปิดหน้าไว้ เอา อืม เอา เดี๋ยวกินข้าวกัน เดี๋ยวนี้เล่นอย่างเดียวเลย ดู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  นี่